กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ ep ที่ สามสิบสี่ ครับทุกคนนี่ ก็สำหรับวันนี้นี่ครับเรามากับ skin ปืนใหม่อย่างบาเลตนะครับผมพร้อมกับเขาเรียกว่าเป็นเสื้อคอเต่าสีใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีเซิร์ฟไหนมาก่อนนะครับผมแต่ว่าบาเลตเนี่ยน่าจะเข้าไทยในวันที่พี่หมูสุ่มเหมือนกันเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปดีกว่านะครับบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยพี่หมูมีเพชรอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรแล้วบอกเลยว่าจะใช้ให้หมดครับผมเราไปดูคลิปกันเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เรามาสุ่มของกันดีกว่าครับทุกคนตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชร มาพร้อมกับบาเรตตัวใหม่ว่ะเฮ้ย status น่าสนใจแบบจัดๆครับทุกคนก็คือเจาะเกาะสองกับ reload หนึ่งนะครับอันนี้คือแบบดีมากอะ skin ปืนสวยด้วยเดี๋ยวดู skin ปืนก่อน สวยเลยสวยเลยเสียอย่างเดียวเซิร์ฟเวียดนามมันเล่นในคอมไม่ได้ถ้าเซิร์ฟเวียดนามเล่นในคอมได้นะผมบอกเลยยาวๆอ่ะเพราะว่าของใหม่มาบ่อยมากๆนะฮะมาสุ่มดีกว่า บัตรฟรีก่อน บัตรฟรีอีก บัตรฟรีมีเก้าใบ เฮ้ยได้ลูกซองสเปซถาวรมาด้วยเมื่อกี้ หมดยังอ่ะหมดแล้วมา ไปครับ บึบ ตุ๊ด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  มีถาวรธรรมดาไหม สีทอง โอ้โหออกยากอ่ะถ้าจะออกสีทองอ่ะยากเลยอ่ะยากเลยอ่ะดูจากทรงแล้วอ่ะ ไม่มาว่ะ ปุ๊บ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 ยาก ตุ๊ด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 ไม่มาอีก เท่าไหร่แล้วเนี่ยจากหมื่นเจ็ดแล้วกันอ่ะตีเป็นจากหมื่นเจ็ดแล้วกัน โอ้โหมีแต่ของวันว่ะมีแต่ของเป็นวันหนึ่งวันหมดเลยอ่ะ ไปเลยดีกว่าเท่าไหร่ละเก้าสิบเจ็ดหายไปห้าพันเพชรแล้วอ่ะ ห้าพันเพชรแล้วนะตอนนี้หายไปห้าพันเพชรแล้วนะ ไปครับทุกคน แป๊บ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  ไม่มาว่ะ โอ้ โอ้โห เจ็ดพันเพชรแล้ว โอ้โห บึมบัมซัมเบ้เหมาเต็มกราฟร้อยห้าสิบปะเนี่ยเจ็ดพันเพชรแล้วนะครับตอนนี้เจ็ดพันเพชรแล้วรอบนี้เกลือสุดแล้วรอบนี้มีสีทองแล้ว มีปะวะ โหมันต้องมีแล้วแหละมันต้องได้แล้วเพราะมันเต็มแม็กแล้วอะ เฮ้ย คุ้มไหมวะเนี่ยสุ่มมาก็ไม่ได้เล่นเดี๋ยวคุ้มไปเนี่ยฮะได้มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวบาเรตนั่นเองเนี่ยโอ้โห เอ้ยเก้าอ่ะตีเป็นเก้าพันเพชรอ่ะเกือบหมื่นอ่ะ เกือบหมื่นอ่ะโอ้โห สุดจัดมาครับกิจกรรมต่อไปการันตีเกลือจัดๆมาเป็นชุดตัวคอเต่าสีขาวนะครับสวยมากสวยมากนี่ชอบมากครับสวยมากๆแล้วทำไมมีแล้วถึงเอาออกไม่ได้วะก็มันมีแล้วอะทำไมมันไม่ไม่ให้ผมเอาออกวะหรือว่ายังไงหรือว่ามันก็ไม่นับอยู่แล้วป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยมันนับเฉยอะมันมีแล้วแต่มึงนับทำไมอะ ได้ระเบิด อ่ะได้ระเบิดมาหนึ่ง เนี่ยได้อะไรอะ เนี่ยดูดิ คือของมันมีแล้วอะทำไมคุณไม่ข้ามของไปเลยวะถูกป่ะทุกคนคือของมันมีแล้วอะทำไมคุณถึงไม่ข้ามไปเลยคุณจะให้ผมสุ่มซ้ำทำไมอะ งง อ่ะเหมาไอวอ โอ้โหคอเต่าดำ อ่ะไอวอมาครับ สวยสวยดีดีจริงๆ ไปครับ ได้มาแล้ว สวยอยู่สวยอยู่อันนี้สวยอันนี้ถือว่าสวยชอบชอบชอบอันนี้ชอบมีอะไรใหม่ไหมอ่ามีชุด กูจะสุ่มดีไหมเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นชุดทำอาหารเลยอ่ะแบบแปลกๆอ่ะไม่รู้อ่ะไม่ค่อยอยากสุ่มเท่าไหร่เลยข้ามไปแล้วกันน้องไม่สุ่มแล้วกันอ่ะมาต่อมาครับกิจกรรมต่อไปอย่าเรียกว่าเป็นกิจกรรมเรียกว่าเป็นกล่องดีกว่ากล่องสุ่มซึ่งผมเนี่ยอยากได้คาตานะนะครับเพราะว่าผมเก็บสะสมคาตานะในเซิร์ฟนี้อยู่นะครับส่วนท่าทางเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นท่าในเซต Booyah เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอ๋อเป็น Booyah หมดเลยอ๋อเป็นกล่อง Booyah นะครับนี่ มีกระทะด้วยเออกระทะ Booyah ด้วยไอวอล Booyah อ้าวมาครบเลยอ๋อจริงๆนี่มาครบเลยนะกระไม้กระบงกระบองมีดหัวตรงหัวตัดมีรถด้วยแล้วก็มีบิ๊กฟูตนะครับโอ้โหมันมันคือมันคือรวมของ Booyah ทุกชิ้นเลยนะครับรวมของ Booyah ทุกชิ้นเลยก็ว่าได้เอาไปซุม เพิบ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 ได้ระเบิดมาว่ะโอ้ยแต่ก๊อตจิก็อยากได้อ่ะ Booyah ผมอยากได้คาตานะก่อนไง โอ้โหไม่มีอะไรออกเลยเว้ยสงสัยต้องแลกว่ะอ่ะคาตานะแลกมาก่อนแล้วกันครับสี่สิบเก้าครับแลกมาก่อนแล้วก็เหลือสิบเก้าเพชรเราเอาอะไรดีอ่ะกระทะกับมีดหัวตัดเอากระทะดีกว่าผมชอบกระทะ แหม เป้งปองกล่อง Booyah สวยครับสวยสวยสวยรถเอาไหม รถก็สวยนะพูดถึงรถบิ๊กฟูตตัวนี้ชอบอยู่นะ เอาแล้วกันรถบิ๊กฟูตนะครับแลกมา เป้งปองสวยนะผมผมชอบนะผมถือว่าผมชอบเลยบิ๊กฟุตคันนี้แล้วก็เหลือเหลือเก้า กล่องศพไหมกล่องศพก็สวยแต่เอามีดดีกว่า สิบกล่อง อ่ะ ได้มีดมาอีกหนึ่ง เหลืออะไรอีกที่อยากได้หมดแล้วเพราะว่าผมเก็บสะสมพวกนี้อ่ะหมดแล้วหมดแล้วมาเรามาลุยกับก๊อตจิดีกว่าครับทุกคนเอาไปเลย ซัดยาวหมีมาก่อนเบิบเบิบเบิบเอาออกแล้วหนึ่งอะไรออก เยี่ยมจริงหัวหัวอะไรก็ไม่รู้ เอาออกมาอีกหนึ่งฮะยังไง หัวอีกแล้วหัวน้องหมี โอ้โหสะเทือนจิตใจจัดจัดได้มาเจ็ดสิบเอ็ดครับแต่มันใช้แลกทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโอ้โหผมจะเก็บครบไหมวะเนี่ย อ่ะใช้ไปครับ เอ้ยก็จีออกก็จีออกเอ้ยหัวกวางเยี่ยม เยี่ยมจริงๆไปครับ หัวกวางออกซ้ำหัวมือออกซ้ำหัวกวางออกอีก แพนด้าออกรอบนี้ชุดแน่นอน เยี่ยมจริงๆชุดว่ะแต่ว่าเป็นชุดอุ่งๆฮะ <laughs> ก็ยังดีก็ยังดีเราไม่มีไงก็ยังดีเอาก็ยังไม่ได้เลยนะเฮ้ยโอ้โหยากว่ะโอ้แลกยากอ่ะ อุ้ยกว่าผมจะแลกได้ที่ผมหมดเพชรจริงๆเลยเนี่ยรอบเนี้ยหมดเพชรจริงจังมีส่วนลดอีกบ้างไม่มีส่วนลดแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปแลกส่วนลดก่อนนี่ไงแลกได้อยู่เขาล่อซื้อผมเพราะว่าแต่ว่าผมก็เต็มใจจะซื้อว่ะมีเหลือ สามพัน เพชรครับทุกคนอ่ะ แปดสิบกล่องไป เอาอีกว่าไม่พอหรอกเชื่อกูดิไม่พอหรอก อ่ะ มาครับมาเปิดในห้องแต่งตัวของเราดีกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกล่องไปครับลุยเก้าสิบเก้าไปเลยครับบึ๊บโอ้โหซ้ำไปสอง เอามาอีกหนึ่งแพนด้าเอาซ้ำอีกแล้วอุ๋งกู เฮ้ยชุดออกชุดออกก็จิ เออเอาว่ะเอามาได้หนึ่งแล้วเว้ยก็จิชมพู ไปอีกเอาออกอีกหน่อยสักตัวหนึ่งโอ้โหหมวกอุ๋งโอ้โหซ้ำยับโอ้โหซ้ำซ้ำอีกโอ้โหมึงจะซ้ำไปไหนเนี่ย ซ้ำแบบยับยับไปครับ อ่อยตัวหนึ่งโอ้โหออกอีกซ้ำอีกมึงเอาซ้ำเข้าไปเอาซ้ำยับยับ โอ้โห โอ้ซ้ำอีกแล้ว สงสารกูอ่ะกูสงสารตัวเองว่ะทุกคนกูรู้สึกสงสารตัวเองมากเลยตอนเนี้ยสุ่มยังไงให้เกลือขนาดนี้วะเนี่ย นี่มันเกลือมากเลยนะเอาซื้ออีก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 อ่ะ หมดเนื้อหมดตัวครับทุกคน หมดเนื้อหมดตัวว่ะเดี๋ยวมีกล่องอะไรให้สุ่มก่อนไหมอ่ะเปิดโอ้โหเจ็ดวันเปิดบ้าน เอ เค เอานี้ได้แล้ว เปิดสามวันเปิด เดี๋ยวมาสองก็เปิดโอ้โห อ่ะเปิดหมา อันนี้ก็จิอันนี้ชุดอ่ะเปิด เปิดสามวัน ไปต่อ ไปต่อล่อดวงล่อดวงล่อดวงก่อนล่อดวง อ่ะ อ่ะ มา ก็จิไปครับ โอ้โหหมวกเป็ด นี่แบบซ้ำแบบซ้ำไม่มีแบบโอ้โหซ้ำไม่มีแบบแผนอะโอ้ โอ้ หมดแล้วหมดแล้วกูหมดโอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตังอะหมดแล้ว ได้มาเท่าไหร่อ่ะได้มาห้าร้อยโทเค็นเองอ่ะ โอ้ได้แค่สองชุดเองโอ้มันก็จะมีมันก็จะมีตัวเนี้ยที่สวยถูกว่ากับตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยที่น่าจะสวยตัวเนี้ยหนึ่งละแรกตัวเนี้ยหนึ่งตัวละอ่ะเดี๋ยวแรกก่อน โอ้แต่ราคามันก็ถือว่าได้อยู่นะก็ไม่แพงมากอะนะ ในความคิดผมอะตัวนี้ก็สวยนะพูดถึงอะหายากด้วยนี่ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะแต่จริงๆมันก็หายากหลายตัวเนี่ยตัวปีกก็ก็ถือว่าหายากอยู่กระดูกก็เหมือนกันกระดูกก็หายากจะเอาอะไรดีวะทุกคนระหว่างระหว่างกระดูกกับปีกเอาปีกแล้วกันอะปีกแล้วกันตามใจทุกคนหน่อยละกันอะไปครับ เสียดายอ่ะมันเหลือโอ้ดูดิยังเหลือตั้งร้อยสิบอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาสุ่มมันต่อดีกว่ามันน่าจะอยู่อีกนานอยู่ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้ากิจกรรมมันจะไปต่อเนี่ยกิจกรรมไอตัว ตัวกล่องกล่องสุ่มหน้ากากไฟเนี่ยต้องไปก่อนมันจะมันจะค่อยๆเรียงลงมาเว้ยไอตัวนี้ต้องไปก่อน เนี่ย มันน่าจะยังอยู่กับเราอีกนานอยู่ครับตัวก็จีอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่ม อี พี ต่อไปเออ อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะมาสุ่มอีกสักชุดหนึ่งเว้ยเพราะว่าเราเหลือเศษมาตั้งร้อยสิบเพชรไม่ใช่ร้อยสิบเพชรดิร้อยสิบโทเค็นเออรอบหน้าเนี่ยผมกล่าวว่าผมน่าจะเอาตัวไอ้นี่ครับตัวกระดูกอืมรอบหน้าผมน่าจะเอาตัวกระดูกครับรอบหน้าสวยดีอะชอบอ่ะมาเปิดไอ้นี่หน่อยดีกว่าบัตรอีโวเหลือยี่สิบหกใบ แต่กิจกรรมตัวนี้ยังอยู่อีกนานเลยอีกเก้าวันน่ะมันจะเหลืออยู่ปะวะโอ้สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบนี่เหลืออีกสามวันครับไม่พอครับเราสุ่มทิ้งไปสิบเอ็ดใบดีกว่าทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งใบ ปึ๊บโอเคอ่ะหมดอันเนี้ยเหลืออีกสามสิบเอ็ดวันก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกเก้าวันมันก็หมดแล้ว อีโว นะครับ อีโว ก็หมดแล้วก็มีบัตรตัว diamond diamond เหลือสามวันว่ะสองใบอ่ะสองใบสุ่มแล้วกันหนึ่ง สองโอเคพออ่ะเก็บไว้เก็บไว้นอกนั้นเก็บไว้อ่ะไหนมาดูที่ skin ปืนอ่ะ Barrett อ่ะ Barrett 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 อยู่ไหนมาแล้วโอ้โหยังสวยอ่ะ ชอบเลย จับจัด โอ้สวยว่ะ แต่งตัวเซตแดงดีกว่าถือ Barrett เท่ๆ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ดูไปดูมาก็ลกเหมือนกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดีกว่า ว้าวไหนดูดิยิงคนได้ไหมที่เนี่ย อุ้ยแต่ skin ปืนมันสวยดีนะทุกคนดู รีวิวสักหน่อยละกัน เฮ้ยผมไม่ได้ใส่หมัดไฟ ร้อยยี่สิบสามว่ะ ผมไม่ได้ใส่หมัดไฟมาโอ้เสียดายไม่เข้าธีมเลย ร้อยยี่สิบสามรัวๆครับ ร้อยยี่สิบสาม damage น่าจะตายตัว เดี๋ยวลองลองแบบธรรมดาแต่จริงๆแล้วเจาะเกราะเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้ damage แรงขึ้นนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนอาจจะยังงงอยู่อ่ะเดี๋ยวลองธรรมดาดู เอาเป็นตัวนี้แล้วกันตัวนี้เจาะเกราะหนึ่งเอาเจาะเกราะหนึ่งไหมเอาใส่เจาะเกราะหนึ่งแล้วกันถ้าเป็นตัวสีทองอ่าเราลองใส่แบบเจาะเกราะหนึ่งบ้างเมื่อกี้เจาะเกราะสองนะ คือมันไม่ได้มีโอกาสทำให้ปืนมันแรงขึ้นนะครับเจาะเกราะแต่ว่ามันจะช่วยทำให้เกราะมันหายเร็วขึ้นอ่า คือเกราะแตกเร็วขึ้นว่างั้นเถอะ ก็เท่าเดิมร้อยยี่สิบสาม เฮ้ย ชิบหายละ ร้อยยี่สิบสามครับ ยังไงก็ร้อยยี่สิบสาม น่าจะเป็นค่า damage พื้นฐานแล้วอะหรือว่า damage มันได้แค่นี้วะ ในในโซนฟรีสไตล์อะเออเป็นไม่ได้ป่ะในในโซนฟรีสไตล์ damage มันได้แค่นี้ เนี่ย ร้อยยี่สิบสามเออไหนลอง damage skin ธรรมดาอ่ะลองตัวนี้ดูบวก damage หนึ่งหรือว่า damage มันจะ bug มันจะตันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามหรือเปล่าในโซนฟรีสไตล์อ่ะเพราะว่าปกติ Barrett มันก็มีนัดที่มันเป็นร้อยสี่สิบเหมือนกันนะบางทีลองยิงดูก่อนใครอยู่บนหัวหน้าอุ๊ย ร้อยสามสิบสองอันนี้บวก damage หนึ่งอันนี้บวก damage หนึ่งนะ ร้อยสามสิบสองครับร้อยสามสิบสองมีร้อยสิบสี่ปนมาด้วยนัดหนึ่งเมื่อกี้ ร้อยสามสิบสองก็ประมาณนี้ สรุปแล้วก็คือการเพิ่มเจาะเกราะนะครับไม่ได้ทำให้เพิ่ม damage ไปด้วยในตัวนั่นเอง ร้อยสามสิบสอง ร้อยสิบสี่ เท่าเดิมสรุปแล้ว damage จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ประมาณนี้นะครับก็บางคนก็ยังเชื่ออยู่นะว่าการเจาะเกราะเนี่ยจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับจริงๆแล้วก็แค่ช่วยทำให้เกราะสามหรือเกราะสี่มันปิวเร็วขึ้นนะครับแล้วก็นัดต่อไปหลังจากที่เกราะมันแตกเนี่ยมันก็จะยิงแรงเองประมาณนี้นะครับ อ่ะคร่าวๆสรุปแล้วเพชรวันนี้ใช้หมดว่ะ หมื่นเจ็ดพัน เพชร นะครับได้ก็จิมานะครับได้ก็จิมาสามตัวแล้วก็ได้ชุดอุ๋งมาหนึ่ง แล้วก็ได้พวกหมวกจิปาถะมาเล็กน้อยได้ skin ปืน Barrett มาอีกหนึ่งได้เฮ้ยคอเต่าขาวลืมเลยโอ้โห ลืมได้ไงดีอ่ะลืมได้ไงอ่ะลืมได้ไงอ่ะเอาคอเต่าดำอยู่ล่างสุดคอเต่าขาวอยู่ไหนอ๋อนี่ไง เป็นแบบว่าหนุ่ม winter หน่อยละกันนะได้ไหมทุกคน คอเต่าสีขาวได้ปะ ก็สวยดีนะผมว่าคอเต่าสีขาวก็สวยดีนะ คอเต่าดำก็ถือก็ยังสวยอยู่ดีอ่ะก็ยังสวยคอเต่าขาวก็สวยดำก็สวยประมาณนี้ลองใส่กางเกงขาวดูสิอ่ะเฮ้ยสวยอยู่เออสีแบบสะอาดตาดีนะเออมันมันดูสะอาดดีอ่ะเป็นเป็นแบบเออเพราะหนุ่ม winter อะไรเงี้ยหนุ่มเมืองหนาว <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ep นี้ เฟียวอยู่เฟียวอยู่ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู